คำเตือน รายการนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคาย และเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ที่รับชมต้องมีอายุ แปด ปีขึ้นไป และปรับเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ ปีด้วยนะครับ
ตอนนี้เราต้องถอนกำลังออกแล้ว เราต้องตอบโต้กลับ ย้ำไว้ตอบโต้กลับ นี่คือฟอสทอตไอ้พวกรัสเซียมันแตกกระเจิงแล้ว มันเสร็จแล้วแน่ มาแล้วจ้า แต่มาที่ Task Force One Four One ท่ามกลางสงครามระหว่างชาติ ยังมีชาวรัสเซียบางกลุ่มที่เห็นด้วยกับมาคารอฟ และเขาพวกเขาพร้อมที่จะเอาเท้าลาน้ำ มาแล้ววะ ไปสัญญาณของโซกลับมาดีขึ้นแล้ว แต่ถ้าไม่ส่งโรงพยาบาลเขาตายแน่ เชื่อเถอะไอ้นี่มันก็ดูเล็ก ตรวจเจอศัตรูพวกมันมาแล้ว ไอ้พวกมาคารอฟมันมาเก็บงาน มีมีมือดีสักคนไหม Yuri อดีตสเปซนัทมันเกลียดมาคารอฟมากมากกว่ามึงซะอีก เอาตัวมา มันจะบุกมาทางสังเขา และมาทางทิศใต้ รู้ได้ไงวะ เพราะถ้ากูกูจะทำอย่างนั้น โอ้ยมา กัปตันไพเฉียบขาดสุดๆ Task Force One Four One เฉพาะกิจ Yuri มันพูดอะไรกันเนี่ย อะไรเนี่ย <laughs> ผมพูดอะไรเนี่ยความไม่รู้เรื่อง ไม่มีซับด้วย แตก อะไรของมันวะอาวุธระเบิดเหรออะไรของมัน เริ่มพูดอะไรครับพี่ Yuri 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 มานี่ มานี่ เราต้องพาโซไปที่ chopper copter พูดผิด เกิดเสียงอะไรวะ เสียงไอ้นี่ เสียงจากพระเจ้ามั้งดูทรงโอ้ยเต็มเต็มมาคอล้อมามาแล้ววะ มาแล้ว ตอนเก้าโมงเลยเหรอแท็ก Yuri Task Force One Four One ที่อินเดีย ทำตามที่เขาสั่งซะ โอเค จัดไป ประจำตำแหน่งซะ แล้วยิงพวกมาจากฮอรับทราบยิงมาเลย ยิงแตก แตกเรียงตัว เออ มาโง่ๆนี่ก็โดนดิครับ มาเอ้ย ไม่ทางนี้ทางนี้เห็นอยู่ เห็นอยู่ เอาระเบิดไปกิน hell yeah เอาไป แปะ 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 แตก แตกให้หมด แตกให้หมด อ๋อ ไอ้พวกสเปซนัทเดี๋ยวเนี่ย ไม่น่าเป็นนะพวกเนี่ย ไม่น่าเกิดมาเลย นี่เอ็ก ระเบิดไปก่อน ไอ้นี่อะไร อ๋อ scope นี้ เอาจัดไปดิ รออะไร ผมชอบมากเลย เอคอกนะ ไปมา แตก สเปซนัท ว่า มาดิ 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 แตก เข้ามาดิครับ ไหนมีไหม ตายยัง ตายยัง ตายแล้ว โอเค ทางเข้า เฮ้ย ฮอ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  อะไร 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 หมอ หมอสนามร่วงแล้ว Yuri มาช่วยที่ มาแล้ว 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 โอ้ยเรื่อยเรื่อยเรื่อย มันเดี๋ยวนี้เลย โอ้ย มาแล้ว โทมัสโซฟโซฟ ฉีดยา โอ้ย ตาเลือกเลย ขอโทษครับโซฟ เจ็บไหมนะ เฮ้ย มาเข้ามา หนึ่ง สอง ต้ม กอกปากตายหาคาที่ครับ กัปตันไพโคตรโหด ตามมานี่ เดี๋ยวช่างอุ้มมันไปเอง แปะ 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 เฮ้ย ตูม หนึ่ง ตูม เอาไม่โดด ตูม อีกรอบหนึ่ง มาทางนี้ สี่ประตู ยี่สามหกสี่ ไม่เอา ดีโลกระสุนแป๊บหนึ่ง ไป นี่ยิงยิงยิง Yuri ตามมา โอเคเราต้องรีบไป ยิงยิงยิงแตกแตกไปดิแตกไปดิ แตกไปดิเออก็มาดิครับก็มาดิครับตัวตัวหนึ่งสองตัวล่วง reloading อืม ตัวหนึ่งตัวหนึ่งอืมหลบไปเนี่ยนะจ๊ะไปเรียนมาใหม่ พี่มาแล้วเฮ้ยเต็มเต็มเต็มโอ้เยอะโอ้เยอะเยอะเยอะจัดเยอะจัดโอ้เจ็บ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  แม่งยิงทะเลเลย อะไร อะไรมีอะไร Desert Eagle ยัดเข้าไป โอ้ยโอ้ยยิงยิงยิงเดี๋ยวเล่นเป็นเลกูล่าฮาร์เดนตายคาที่ แล้วก็ Veteran ไม่ต้องยืนนะครับถ้าใครบอกว่าให้ผมเล่น Veteran ผมไม่เล่นเด้อ พวกรัสเซียมามาเพียบเลยเราแพ้จำนวนเราต้องการอาวุธเพิ่มด่วนเลยด้วย มี ยู จี วี อยู่ไอ้นี่ อะไรช้างเมือง โอเคนั้นไปกันเลยไป let's go มีมีอยู่ ระวังประชาชนด้วยโอ้ยขอโทษครับจ่าเอ้ยขอโทษครับกัปตันไทยแตกแตกอย่ายิงประชาชน อะไรอะไรอ่ะก็ชนอ่ะอ่ะ reloading โอเค เฮ้ยโอเคไม่ใช่คิดว่าใช่แล้วเนี่ยยิงแตกแตกตายหมดตายหมดไอ้พวกรัสเซียสวะไปไกลเลยไป ยิงแตกแตกระเบิดเลย ตกใจหมดเลย ประมาณดีครับอู้ระเบิดอีกแล้ว ไอ้พวกรัสเซียมันชอบเล่นระเบิดนะเนี่ย เข้าขวาเข้าขวาได้ปะเข้าขวา เข้าขวาแล้วกันเพื่อความปลอดภัยของชีวิตโอ้ย Desert Eagle ยัดเข้าไป ตกใจหมดเลย โอ้ยก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ ตายให้หมดไอ้พวกนี้ไอ้สวะไอ้สวะแตกแตกยิงเข้าหลังแตกเข้าไป reloading โอเคเอ๊ะเห็นตัวหนึ่งข้างใน Desert Eagle ยังทำให้ลอยได้อือหือรู้สึกเห็นตู แตกแตกให้หมดแตกแตกโดนจุ๊บจุ๊บจุ๊บหัวแตกเอาเพื่อนโดนยิงแตกไปแล้วว่ะ เสียไปหนึ่ง reloading แตก มีตัวหนึ่งอยู่ในนั้นไม่ยอมออกมาเอาลูกเกี้ยไปกินก็ไม่ออกมาก็ตายอ่ะ ตายอย่างเครียดลงอยู่นั้นแหละ ยิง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 ไม่ต้องไปไม่ต้องไปอยู่โอ้ย แตก reloading ไป ตัวหนึ่งไปไปก่อนเพื่อเคลียร์ มีอยู่ บอกแล้วไม่ต้องมีแน่นอน อะไรอะไรอะไรเอาโอ้เจ็บเจ็บเจ็บโอ้ย โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยไอ้พวกรัสเซีย เอาเรื่องอยู่แล้วเนี่ย Desert Eagle กัน นี่เอาเรื่อง ไปที่ chopper ด่วนเลยตอนนี้ โอเคเราต้องผ่านตรงนี้ เฮ้ยเอ้ยเอาอุ้ย ตกใจหมดเลย chopper ทางผ่านที่เราต้องไป chopper อยู่ไหน นิโคลายเอา ยู จี วี ยู จี วี อยู่ไหนเอออยู่ทางอยู่ถัดไปเลยทางนี้ Yuri ทางนี้ Yuri โอ้ยรู้แล้วจ้าไอ้ยูนะครับกัปตัน ไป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 ก่อนเลยไป อ่าอ่าผ่านบิชี่โอเคบิชี่ไป ดูสิไม่มีเคลียร์เคลียร์เปล่า เคลียร์นะน่าจะเคลียร์แล้วครับตอนนี้ มา Desert Eagle นะ เอ้าโผล่จากไหนวะ <laughs> ไม่ใช่ผมเข้าไปข้างในระวังด้วย ยู จี วี อยู่ใต้เท้านายเลยเพื่อน ไหนวะ อันนี้เหรอใช่แน่ๆเลยอ่าใช่จริงๆด้วย มาแล้วกับ Price เปิดนะมีเป้า มีเป้าเผื่อมีนะ นี่ไงเจอแล้วไหนอะอันไหนอะ เดี๋ยวเช็คก่อน ไหนอะอันเนี้ย ห้าสองหก อะไรอะนี่คืออะไร ไหนดูสิ ยู จี วี หน้าตาเป็นไง เกาะหนาสองเซนติด minigun และ grenade launcher โอ้โหแม่งเหมือนรถบังคับเวอร์ชั่นเอาไว้ไถอะ แถมควบคุมมันเป็นภาษารัสเซียนะต้องควบคุมนะ Yuri โอ้อีกแล้วครับ นายไปเคลียร์ทางที่เราต้องไปช็อปไอ้คอปเตอร์เดี๋ยวฉันจะตามไปติดๆเลยรับทราบนั่นเรานี่ว่า Yuri แต่เราเห็นหน้าตัวเองแล้วนะ Yuri ดีได้จะเห็นหน้าไม่เหมือนจ่าแกรี่ เอ้ยมาแล้วเอาดีไปไปตายตายเฮลิคอปเตอร์ มาดิมาดิมาดิเออตายให้หมดตายให้หมดตายตายตายให้หมดมามาเป็นฝูงวันนี้ก็ grenade launcher ยัดเข้าไป โอ้ตายตัวแหกเลยนะของจริงอะ อะไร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  แตกแตกแตกให้หมด ตายตายอย่างเครียดพวกมึงเนี่ย โอ้ย อุ้ยอ่าอ่าอะไรไม่ต้องออกครับไม่ต้องออก อะไรอะไรอะไรอีกอะคอปเตอร์มาดิมาดิมาดิล่วงมาแล้วมาอีกสองว่ะ เข้ามาเลยเข้ามาเข้ามามาแตกแตกแตกเออแตกมันซะ มาแล้วมีไหมมีไหมเอามีอีกด้วยจ้าซัดเข้าไป grenade launcher ซัดเข้าไปอีก มีถังน้ำมันยิงยิงยิงแล้วมารวมกันก็ระเบิดไปสิครับรออะไรแตกไป ก็มาดีก็มาดีครับ ถึงใกล้ถึง chopper แล้วคอปเตอร์แล้ว chopper เออ เออเล่นต่อนะไปไปไปมาอีกแล้วมาแล้วเตอร์มา มาเก่งมาเก่งแล้วก็จะล่วงอีกรอบหนึ่งล่วงมาแล้วนะครับอ่า grenade launcher ยิงเข้าไป ถึงฮอแล้วเนี่ยเราจะมากันเนี่ย แตกแตกแตกอะไรอะไรลอยเลยพี่ตุลอยากเห็นคนบินคนไทยบินได้โอ้ เอามาดิอ่ามาดิเอามาดิอ่ะอ่ะ grenade launcher ให้เยอะๆเลยใส่ไข่ด้วย ขอไข่ดาวสองฟองครับกะเพราหนึ่งจาน <laughs> คนละเรื่องคนละเรื่องคนละเรื่อง หิวแล้วอันนี้ก็เอากับการหิวข้าวนะไข่แตก เฮีย ทางขึ้นฮอเฮีย อาการเขาดูไม่ดีเลย เฮ้ยโดนมาอ้าว แต่ไม่เป็นไรไม่มีคนอยู่ในนั้นอ้า เกม save แล้วครับ Yuri รีบเดิมรีบมาที่ฮอด่วนเลย มาวิ่งอยู่ครับจ้าเร็ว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 โอ้ยกระโดดทัน มามาแล้วมันโหถล่มเลยแหละมาดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมา Desert Eagle ไอ้ปืนนี้โอ้ย ระวังผ่านหน้ากูไป โอ้ยจับไว้จับไว้โอ้ยจับไม่ถึงอุ้ยจับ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 ไม่ได้พี่เป่งเอ้ยมาครับไงมาครับเนี่ยโอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าทับหน้ากูนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตกน้ำชิปไปแล้วโอ้ รอดไหมอดีตสเปนนัทอะ เอ้ยสเปนนัทไม่เป็นไรหรอกมั้งนะ ไม่เหมือนภาค <laughs> อย่านึกถึงภาคที่แล้วครับโดนยิงตัวปุน โอ้ยโอ้ย เอา จับไว้จับไว้จับไว้ได้ที่พึ่งทางใจแล้วจับไว้แน่นๆแล้วขึ้นไปดูโลกนะ โอ้ยเป็นของจริง ตายไปแล้วมั้งเนี่ย ดวงโคตรแข็ง Yuri โอ้ยเกือบตายแล้ว Yuri เพื่อน เอ้ยแล้วฮออยู่ไหนอะ แล้วไง Yuri เจอ Yuri แล้วรีบเขาเอาตัวมาเรียกตัวเข้ามาเราจะได้หามาเคารพคนหาในชื่อ Yuri เฮ้ย
Two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.